สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารับชมคลิป Stop Motion ด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Stop Motion ส่งครูรายวิชาโปรแกรมการเคลื่อนไหวค่ะ อาจารย์ที่สอน อาจารย์วิชัยหนองเสค่ะ เรามาเริ่มรับชมกันได้เลยค่ะ เรามีเพื่อนอยู่หนึ่งตัวก็คือนายกุ้ง เดี๋ยวเราจะไปเรียกนายกุ้งก่อนนะ หวัดดีหวัดดี นายเข้ามาด้วยกันดิ ไหนไปไหน เราเข้าไปข้างในด้วยกัน แล้วเราจะได้ไปป่า โอเค โอเค เอ๊ะ แต่ว่าเราเจอรถนะ เดี๋ยว ว้าว รถมาแล้ว รถมาแล้ว เดี๋ยวเราโชว์ตัวรถแป๊บนึงนะ โอเค ไปกันเลย ว้าวว้าวบ้านแถวนี้ทำไมสวยจังเลย เอ๊ะ รถอะไรสวนทางมานะ ใกล้จะถึงแล้ว เอ๊ะเอ๊ะมีไดโนเสาร์ด้วย กบมาดู กุ้งมาดู เอ๊ะเอ๊ะนี่เรามาปาร์ตี้กันใช่ไหม แต่ทำไมมีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้ว ต้องให้เขามาเอาไปแล้ว เอ๊ะ กุ้ง นายไปขึ้นรถทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวฉันมานะแป๊บนึง
กบกบนายจะมาตอนไหน ฉันลงรถแล้วนะไดโนเสาร์จะไปแล้วนะ กบ นายไปไหน ไดโนเสาร์ไปแล้วนะเพื่อน กบ เอ๋เอ๋เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อนะ
ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว พอดีฉันไปเอาของมา แต่ว่าไม่ได้เลยอะ แล้วนี่กุ้งนายมาแต่ไหน
อ๋อ ฉันออกจากตรงนี้ไปหลบที่ไดโนเสาร์แป๊บนึง เพิ่งมาเหมือนกัน
เอ๊ะเอ๊ะมืดแล้วมืดแล้ว
นั่นสิมืดแล้ว งั้นเราพักผ่อนกันก่อนนะ
โอเค โอเค
เช้าแล้วเช้าแล้ว โหลโหล กุ้งนายตื่นยัง ตื่นแล้วตื่นแล้วฉันตื่นแล้ว วันนี้เราจะไปขี่รถเล่นกันนะกุ้ง โอเคโอเค แต่ฉันขอกินน้ำก่อนแป๊บนึง ฉันอยู่บนบกนานไม่ได้อะเดี๋ยวขาดใจ ฉันขอลงน้ำก่อนนะ
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ยืนเล่นกันตรงนี้เนาะ
เคเค ฉันได้ลงน้ำแล้วฉันรู้สึกสบายว่ะ
และนี่ไดโนเสาร์ก็กำลังจะ นำไปปล่อย เจ้ากบกับเจ้ากุ้งก็กำลังไปเที่ยวเล่นกัน โดยมีรถออกหน้า กุ้งกุ้งเดี๋ยวฉันจะออกหน้าเธอนะ แล้วเธอตามฉันมานะ โอเคไหม
โอเคโอเค
บรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันพักรถแป๊บนึง เอ๊ะเอ๊ะ กุ้ง นี่นายเดินชนฉันแล้วนะ
เฮ้ยติดอะไรอ่ะ
รถกำลังไป รถกำลังไป ติดรถเมื่อกี้ โอเคเพื่อน โอเค ไปกันเลย
กบรอฉันด้วย
ตามมาเลยเพื่อนตามมา และไดโนเสาร์ก็กำลังผ่านหมู่บ้าน และพวกเขาจะได้นำไดโนเสาร์ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ลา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  ว้าว บรรยากาศดีจังเลยอ่ะ เอ๊ะ แต่ทำไมกุ้งยังไม่มานะ กุ้ง ถึงไหนแล้ว
ฉันกำลังไป ฉันกำลังไป รอฉันด้วยสิ เธอเดินเร็วอ่ะ
ตามมานะ ตามมานะ และแล้วพวกเขาก็มาเล่นกันที่สนามหญ้าแห่งหนึ่ง โดยมีรถขับออกหน้าก่อน และเจ้ากบกับเจ้ากุ้งก็กำลังมา ว้าว บรรยากาศดีจังเลย เจ้ากุ้งเธอว่าไหม บรรยากาศดีเปล่า
บรรยากาศดีมากเลย เย็นสบายสุดๆเลยเพื่อน
ว่าไหมว่าไหม
เดี๋ยวฉันหลบรถแป๊บนึงนะ
โอเค โอเค ฉันก็จะไปเหมือนกัน เอ๊ะ แต่ว่าไดโนเสาร์ก็ใกล้มาแล้วไม่ใช่หรอ
นั่นแหละ นั่นแหละ เราต้องหลบก่อน
นี่ไง นี่ไง ไดโนเสาร์มาแล้ว
ไหนไหน
นั่นไง ออกหน้าเราไป เห็นไหม เห็นไหม เจอยัง ลงตรงนี้เลยค่ะพี่ เอาลงเลย ปล่อยเขาเลย
ว้าวว้าวไดโนเสาร์มาแล้ว เราก็ปล่อยเขากลับคืนสู่ที่ใหม่
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ไง พวกเธอเป็นไงบ้าง ฉันจะได้กลับคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะ เราดีใจด้วยนะ โอเค งั้นเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ โอเคครับ
ป่ะเจ้ากบเสร็จภารกิจแล้วเรากลับบ้านเรากัน
โอเค โอเค และแล้วสัตว์ทั้งสองตัวก็ได้กลับคืนสู่บ้าน สำหรับวันนี้ก็จบแล้ว ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะ บ๊ายบายจ้า